พวกเธอ กำลังจะขอให้ฉันช่วยในการลงสมัครเลือกตั้งในเขตชงโน ค่ะ นั่นเป็นบรรทัดฐานแรกในการรับความแข็งแกร่งจากคนชนชั้นกลาง จะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อด้วยเช่นกัน นักกฎหมายในชงโนจะมาทันที แม้ว่าฉันจะโทรหาตอนรุ่งสาง แต่ฉันพอใจกับนักกฎหมายของซูวอนมากกว่า ยังไงพนักงานโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ และผู้รับเหมาของซุนยางกรุ๊ปมีจำนวนมาก มันง่ายมากที่จะชนะการเลือกตั้งโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ในการเลือกตั้งเพิ่มเติม คุณพ่อกำลังจะบอกว่าไม่คุ้มค่าที่จะเสียเงินให้กับคนคนนี้เหรอคะ ฉันเคลียร์เส้นทางสู่อัยการสูงสุดให้แล้ว แต่คนที่เตะโอกาสเพราะได้เข้าเป็นสมาชิกรัฐสภา คือชเวซอบบัง ขออภัยครับ เขาไม่ใช่คนประเภทที่ไม่สมควรได้รับการดูแลระดับนี้ แถมครอบครัวเขาก็เป็นทนายที่ดีที่สุดในเกาหลีด้วย แม้จะไม่มีป้ายจากกลุ่มซุนยาง แต่ก็สามารถได้รับการเลือกตั้งง่ายๆ ไม่ต้องไปนึกถึงฝ่ายค้านเลย พวกนั้นอยู่ในอันดับศูนย์ สำหรับการสรรหาบุคลากร ครอบครัวทนายที่ดีที่สุดในเกาหลี ฉันทำให้ชเวซอบบังขึ้นเป็นหัวหน้าอัยการด้วยอำนาจและเงินของฉัน แถมฉันยังเป็นผู้ที่สร้างตำแหน่ง หัวหน้าอัยการของชเวซอบบังอีก เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงทำอย่างนั้น เขาจะได้เป็นหมาที่คอยปกป้องซุนยางกุ๊ปของเราไง ชเวซอบบัง ครับ หยุดคิดเรื่องไร้สาระ และลบความคิดที่ไร้ประโยชน์ของนายซะ แค่ดูดจิตน้ำผึ้ง ที่ฉันให้นายตอนนี้ไป และหุบปากเพื่อมีชีวิต ส่งต่อให้คนในครอบครัวของนาย หากนายยังโลภโดยเปล่าประโยชน์ นายจะถูกทำลายทิ้ง ครับท่าน เพียงแค่โทรศัพท์สายเดียวจากพ่อตา เขาก็ได้ถูกแต่งตั้งตำแหน่งหัวหน้าอัยการ และดูแลฝ่ายตุลาการ และทันใดนั้นญาติๆก็ถูกไล่ออกไปยังจังหวัดต่างๆทันที ซอยุน เธอกล้าท้าทายความตั้งใจของฉัน ก็คงจะพอใจในตำแหน่งเจ้าของห้างสรรพสินค้างั้นสิ เห็นแล้วหรือยัง ฉันวางแผนที่จะพาสามีของฉันเข้าสู่การเมือง เพื่อที่จะได้อำนาจทางการเมือง และฉันพยายามจะกำจัดพี่น้องของฉันทีละคน เพื่อควบคุมสุญญางกรุ๊ป หนูผิดไปแล้วค่ะคุณพ่อ ได้โปรดยกโทษให้หนูสักครั้งนะคะ พอใจกับสิ่งที่มี และทำออกมาให้ดีที่สุด ทันทีที่ฝ่ายนั้นแสดงสัญญาการลดลงของผลการดำเนินงาน ด้านการบริหารของห้างสรรพสินค้า ฉันจะวางแผนเปลี่ยนแปลงมันทันที ค่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะโลภอีกครั้ง และความพยายามของพวกเขาก็ทำลายทุกอย่างในครั้งเดียว แฮม การได้เห็นพี่น้องรับช่วงต่อ หลังจากถูกผลักออกจากการเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดตำแหน่ง คงจะทำให้ท้องคุณปั่นป่วนน่าดู มันควรที่จะดูแลคน พวกนั้นได้อย่างสบายใจ โธ่โดจุนของเราเบื่อหรือยัง ไม่เลยครับ ผมกำลังหาอะไรอ่านอยู่ จริงเหรอเนี่ย นั่นเป็นนิสัยที่ดีเลยนะ ให้การอ่านติดตัวเธออยู่เสมอ ครับ ปู่มีนี่มาให้ นี่มันอะไรเหรอครับ นี่คือ เอกสารพื้นที่ของที่ดินที่หลานต้องการ ทั้งหมด แปดหมื่น เอเคอร์ ว้าว จาก ห้าหมื่น เอเคอร์ ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นมา สามหมื่น เอเคอร์ ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วคุณปู่บอกว่า ห้าหมื่น เอเคอร์นี้ครับ ดูเจ้าเด็กคนนี้สิ จำได้แม้กระทั่งตัวเลข <laughs> ใช่แล้ว มันเป็นการตอบสนองแบบที่คุณต้องการ เพราะว่าการจำตัวเลขที่ถูกต้องในการบริหารจัดการบริษัท เป็นเรื่องพื้นฐานที่สุด ที่ดินนี้มีเจ้าของหลายคน และดูเหมือนว่าพอรวมกันก็ไม่ใช่ ห้าหมื่น เอเคอร์เป๊ะๆ เพราะงั้นปู่ถึงซื้อมาได้ถึง แปดหมื่น เอเคอร์ อ่า นั่นคือเหตุผลที่เพิ่มขึ้นมา สามหมื่น เอเคอร์ ถ้าเป็น แปดหมื่น เอเคอร์ ค่าที่จะสูงถึง สิบหกพัน ล้านวอน ในอีก สองสาม ปี หรือเปล่านะ ดีใจไหมล่ะ มากๆครับ ไม่มีทางที่ผมจะไม่ดีใจ ตอนนี้ราคาตลาดของอพาร์ตเมนต์ซิลเวอร์แกน สามสิบเอ็ด เอเคอร์ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านวอน ผมทุ่มเทเงินจำนวนมากเพื่อซื้ออพาร์ตเมนต์กว่า สองร้อย แห่งในบริเวณนี้ ขอบคุณมากครับคุณปู่ <laughs> เจ้าเด็กคนนี้ ถึงอย่างนั้น เขาก็ให้ผม สิบหกพัน ล้านวอนเป็นของขวัญ อย่างน้อยผมก็ควรโชว์ความน่ารักนี้ ให้เขาดูไม่ใช่เหรอ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นปีที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ผลกระทบของรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐที่หก เริ่มปรากฏให้เห็น และประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกโดยตรง เป็นผู้รับผิดชอบสำนักงาน ประธานาธิบดีกล่าว ปฏิญญา เจ็ดจุดเจ็ด ซึ่งรวมถึงข้อเสนอในการแลกเปลี่ยน และการร่วมมือระหว่างเกาหลี เพื่อปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกา และเกาหลีเหนือ ด้วยการเปิดสภาแห่งชาติของมหาวิทยาลัย ยอโซยะ หลังจากผ่านมา สามสิบแปด ปี การตรวจสอบของรัฐบาลได้กลับมาดำเนินการอีกครั้ง ในช่วง สิบหก ปีหลังจากการบูรณะ อัตราการแลกเปลี่ยนเข้าสู่ช่วง หกร้อย วอน และสูงสุดจากสามระดับท้ายสุด ผู้คนมารวมตัวกันที่โซลมากมาย นับไม่ถ้วน ส่งผลให้ราคาบ้านพุ่งสูงขึ้น รัฐบาลที่ไม่สามารถรักษาราคา อสังหาริมทรัพย์ที่พุ่งสูงขึ้น ที่พุ่งสูงขึ้น ได้ประกาศว่าพวกเขามีแผนที่จะสร้างบ้าน สองล้านวอน ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศพัฒนาที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ในชาน บนตะวันออกกลางและพยองซาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราคาบ้านที่ไม่แน่นอนถูกเปิดเผย ดังนั้นที่ตั้งของเมืองใหม่แน่นอนว่าจะต้องตั้งอยู่ตรงนี้ ในเขตบุนดังและอิลซาน ประกาศเมืองใหม่ครั้งที่หนึ่ง ฉันประหลาดใจจัง มีอะไรเหรอครับท่าน หัวหน้าเลขาธิการ ลีฮักแจ อ่า นายคงรู้ดี ว่าฉัน สร้างทุ่งหญ้าให้โดจุนของฉันใช่ไหม ครับท่าน ที่นั่นมันอยู่ตรงนี้ นั่นมันไม่ใช่พื้นที่ก่อสร้าง ของเมืองใหม่ที่ได้รับการยืนยันในเวลานี้หรอครับ ใช่แล้ว เด็กคนนั้นทำให้ราคาสูงขึ้นเป็นร้อยเท่า ภายในเวลาเพียงหนึ่งปี แต่นายรู้ไหมว่าอะไรที่น่าขำ ฉันแย้งความคิดของเขาในการซื้อที่ดินที่นี่ แต่เด็กคนนั้นตัดสินใจว่าเขาต้องการสร้างทุ่งหญ้าที่นี่อย่างแน่นอน ฮ่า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  ฮ่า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  ถ้าหากโดจุน เติบโตขึ้นมาเป็นแชมป์ที่มีคุณภาพ นายควรจะดูแลเขาให้ดี หากฉันตกลงแยกบริษัท สามถึงสี่ บริษัท และมอบเป็นมรดกให้พวกเขา ลูกๆของฉันคงจะพยายามขโมยมันไป เพราะงั้นต้องป้องกันเรื่องนั้น เข้าใจแล้วครับ <laughs> หนึ่งร้อยสี่สิบพันล้าน หนึ่งร้อยสี่สิบพันล้านวอน ตั้งแต่ที่ผมตัดสินใจจัดการพื้นที่เพียง หกหมื่น เอเคอร์ และจัดระเบียบพื้นที่ที่เหลือมากกว่า สองหมื่น หลังจากที่มูลค่าเพิ่มขึ้น มันเหมือนกับถือเงิน สองหมื่น ล้านวอนอยู่ในมือผม เนื่องจากมันเป็นเงินที่เธอหามาได้ทำตามที่ใจหลานต้องการเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า หากราคาเพิ่มขึ้นในอีกสามสิบปี นั่นจะเป็นราคาที่มากกว่า หนึ่งร้อยพันล้านวอน โดจูน แม่กับพ่อก็คุยกับลูกได้ไหมจ๊ะ ได้ครับ ลูกวางแผนจะทำอะไรกับเงินนั่นเหรอจ๊ะ ผมบอกคุณปู่ไปว่าจะฝากธนาคารไว้ครับ แค่นั้นเองเหรอ พวกเขาคงจะกังวลเพราะฉันมีเงินเยอะตั้งแต่เด็ก ดังนั้นอย่างน้อย ฉันควรจะพูดเพื่อให้พวกเขาเบาใจซะก่อน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆก็ตาม ไม่มีอะไรที่ลูกอยากซื้อเหรอจ๊ะ ไม่ครับ เพราะแม่ซื้อทุกอย่างที่ผมต้องการให้แล้ว ถึงอย่างนั้น ทั้งสองคนอยากทำยังไงกับเงินก้อนนี้เหรอครับ เฮ้ ทำไมเขาถึงตกใจมากแบบนั้น โดจุน ดูเหมือนคุณพ่อเขาจะตกใจนิดหน่อย เรามาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งนะ ตกลงไหม ครับ ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่านะ มันเป็นเพียงคำพูดจากเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ที่มีเจตนาดีอย่าคิดมากเลยนะคะ ผมไม่ได้โกรธ ผมละอายใจ คะ ตอนที่โดจุนพูดคำนั้นออกมา ใจผมเต้นเร็วมาก และ นี่สินะ โอกาสของฉัน มันคือสิ่งที่ผุดขึ้นมาทันที ที่จะกลายเป็นพ่อที่น้ำลายสอ เรื่องเงินของลูก มันน่าละอายเกินไป คงเป็นเพราะมันเป็นเงินจำนวนมาก ฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ ถ้ามันเป็นเงินคุณ ชานจุน และสมาชิกทุกคนในครอบครัวของเรา สามารถไปใช้ชีวิตในต่างประเทศได้เลย นั่นคือสิ่งที่คิดค่ะ จริงๆแล้ว พวกเขาเป็นคนที่รักลูกมากๆ